สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสีบ้านนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรงด้านประตูโขงด้านข้างวัดชลขันธ์แล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมขับรถผ่านมาแล้วแหละคราวนี้ผมสะดุดใจใส่สะดุดตาก็เลยต้องจอดเข้ามาถ่ายคลิปสักหน่อยก็คือ ผมมาติดใจกับ พระอุโบสถหลังนี้ครับอ้อแต่ก่อนจะพูดถึงพระอุโบสถ วัดชลขันธ์เนี่ยนะครับอยู่ อำเภอไชยวานนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ อยู่บ้านอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะพอดีผมก็ขับรถไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวจะพยายามหาคำตอบไว้ให้แล้วกันนะครับโอเคนะเดี๋ยวผมจะพาไปดู พระอุโบสถหลังเล็ก ๆ ที่ผมติดใจก่อนนะครับ นี่ครับหลังนี้เลยครับ นี่ฮะ คือผมขี่ผ่านแล้วเนี่ยคือวัดแต่จะมีบริเวณที่กว้างขวางมากนะครับแล้วก็จะมีพระอุโบสถหลังหนึ่ง ซึ่งขนาดไม่ได้ใหญ่นะฮะใหญ่โตนะเล็กนิดเดียวนะฮะ น่าจะเล็กที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมานะฮะในทริป เที่ยววัดไหว้พระของผมนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมไปถ่ายจากมุมด้านหน้าวัดมาให้ดูดีกว่านะจะรู้ว่า เมื่อเทียบกับบริเวณวัดแล้วตัวโบสถ์น่ารักแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นประตู โขงด้านหน้านะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะฮะว่า เมื่อเราหันเข้ามาจากประตูด้านหน้าของวัดชลขันธ์เนี่ยนะฮะ ก็จะเห็น พระอุโบสถหลังเล็กอยู่ทางซ้ายมือเห็นไหมครับ นี่นะฮะนู่นนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าวัดนี้เป็นวัดที่น่ารักนะครับ สิ่งปลูกสร้างไม่สูงดูกระทัดรัดมากเลยนะครับ แล้วก็มี เจดีย์องค์เล็ก ๆ อีกองค์หนึ่งอยู่มุมนี้นะครับ ก็เป็นวัดที่มีเสน่ห์มากนะฮะอยู่อำเภอไชยวานนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่า พยายามจะหาป้ายแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่า ตัวบ้านเนี่ยคือบ้านอะไรตำบลอะไรนะฮะรู้แต่ว่าอยู่ในอำเภอไชยวานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูป้ายตรงนั้นเผื่อจะมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ภาพนี้ก็เป็นบริเวณด้านข้างของตัวพระอุโบสถหลังเล็กนะครับ สรุปแล้วผมก็ได้ที่อยู่แล้วนะฮะว่า ตัววัดเนี่ยก็คือวัดชลขันธิ์เนี่ยอยู่ที่ตำบลโพนสูงนะครับอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีนะครับ เอ๊ะใช่ไหมใช่ครับอุดรธานีเนาะ ครับยังไงก็ใครแวะเวียนผ่านไปมาก็ลองแวะเข้ามาชมนะครับไหว้พระกันสักหน่อยก่อนเดินทางนะครับน่ารักดีครับโบสถ์นะครับหลังเล็กๆครับ แล้ววัดก็ดูบริเวณก็สะอาดสะอ้านกว้างขวางมากเลยนะครับ ญาติโยมคงช่วยกันดูแลอย่างดี สำหรับคลิปนี้คงเท่านี้ก่อนแล้วยังไงพบกันอีกทีก็คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ